ถ้าคุณคิดว่าเบาหวานเป็นเรื่องไกลตัว ลองฟังประสบการณ์ตรงจากคนคนนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนความคิด และถ้าคนที่คุณรักมีอาการแบบนี้ แชร์ไปให้เขาดูนะคะ
เป็นเบาหวานได้ยังไงก่อนคือมันไกลตัวมาก กินหวานอยู่แล้ว เพราะว่าชอบของหวานชอบอะไรหวานๆคือมันอร่อย ช่วงที่ผมทำงานหนักเราไม่ได้หลับไม่ได้นอน พักผ่อนน้อย ตื่นเช้ามาไปทำงาน กลายเป็นไม่มีแรงแล้วก็ฉี่บ่อย พอคนเราหมดเรี่ยวหมดแรงทำอะไรครับ ก็ต้องหาอะไรหวานๆใส่ปาก ผมนี่เอาน้ำผลไม้อะเท่านี้ครับ ยกหมดขวดก็ไม่มีแรงกินไป2ขวดก็แล้ว3ขวดก็แล้ว ไม่มีแรงกลับมาเลยครับ จนรู้สึกว่าผิดปกติแล้วอาการต่างๆมันก็ตามกันมาเป็นลูกโซ่นะตอนนั้นนี่คือหมดไม่มีสติแล้วหมอเอาเลือดไปตรวจผลมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ค่าวัดน้ำตาลจากเครื่องตรวจ error เครื่องมันไม่ได้เสีย แต่ค่าน้ำตาลมันเกินเครื่องวัดได้นะครับ ส่วนไตรกลีเซอไรด์ตอนนั้น 1,700 อาการทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดจากตับอ่อนของผมมันที่ปลายท่อตับอ่อนที่ไว้ฉีดอินซูลินออกมา มันอักเสบ ร่างกายจะไม่มีอินซูลินเลย เพราะงั้นจากที่ผมกินเข้าไปน้ำหวานเป็นขวดๆเนี่ย น้ำตาลมันไม่ไปไหนเลย มันอยู่ในเส้นเลือดทั้งหมดแล้ว ร่างกายมันก็จะเอาตัวรอดด้วยการเปลี่ยนให้น้ำตาลในเลือดนั้นมันเป็นไตรกลีเซอไรด์เป็นที่มาของทำไมน้ำตาลและก็ไตรกลีเซอไรด์ยังสูงทั้งคู่ครับ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ